ครูพัดคะเด็กๆว้าย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆคะเมื่อครูเห็นครูต้ากับครูพัดทำอะไรกันมาคะเด็ก
เด็กๆไหนตอบคุณครูสิคะครูพัดทำอะไรคะเมื่อกี้ สวยไหมคะ
ๆ เด็กๆบอกดูครูต้ากับครูพัดรำมา ค่ะ
คุณครูพัดรำนะคะ ก็คือการออกกำลังกายนั่นเองนะคะเคลื่อนไหวออกกำลังกายประกอบเพลง
ค่ะ
เพลงอะไรนะครูต้าคะ
โอ้เพลงยี่เป็งค่ะเด
ยี่เป็งนะคะ
็กๆค่ะ
เด็กๆเคยได้ยินที่ไหนบ้างคะ
ไม่เคยแน่ๆในเพลงนี้สมัยครูต้ายังเด็กๆนะเนี่ย
ใช่ เป็นวงของนกแลไงคะ
ค่ะใช่แล้ว
เด็กๆไปเปิดลองไปหาดูนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ครูพัดคะในเพลงก็พูดถึงเกี่ยวกับยี่เป็ง ค่ะ เด็กๆต้องรู้แล้วแน่ๆเลยใช่ไหมคะว่ายี่เป็งคืออะไรใช่ไหมคะเรียนตั้งแต่วันจันทร์มาแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ เด็กๆเรียนความเป็นมาของยี่เป็งแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ
ยี่เป็งคืออะไรคะ
ไหนตอบสิคะ
จำได้ไหมคะ
โอ้ยเด็กๆตอบใจเลยค่ะว่า
อ่า
เป็นประเพณีทางเหนือของเราค่ะ
ใช่ ประเพณีลอยกระทงนั่นเองนะคะ
ค่ะเห็นไหมเห็นไหมคะกระทงครู
นี่กระทงเห็นไหม
ต้ากับครูพัดก็มีเยอะแยะเลยวันนี้
เห็นไหมกระทงคุณพระสวยไหมคะ เมื่อวานเด็กๆได้ทำหรือยังคะ
อ่า
ได้ทำยังคะกระทง อ่า นี่เห็นไหม อันนี้ก็กระทงนะคะ อันนี้ทำจากอะไรคะ อ่า ดอกไม้หรือว่าเศษวัสดุหรือว่าอุปกรณ์ของที่ย่อยสลายได้นั่นเองนะคะ อ่าอันนี้เป็นอะไรคะ
อืม เป็นการจำลองเนาะครูพัดเนาะทำจากกระดาษนะคะ
อ่า กระดาษอ่า อย่างนี้ไม่ได้นะคะ
แต่เราเอาไปลอยน้ำไม่ได้นะลูกเนาะ
ค่ะ ไม่ได้ค่ะ ไม่ย่อยสลายนะคะ
ค่ะนี่ครูพัดค่ะเด็กๆงงค่ะทำไมวันนี้เราใส่ชุดไทยสวยจังเลยค่ะ เราจะพาเด็กๆไปไหนเหรอคะ
เราจะพาเด็กๆไปดูประเพณีลอยกระทงนั่นเองนะคะ
โอ้ยดีจังเลยอยากไปค่ะอยากไปค่ะ
อยากไปไหมคะ เด็กๆอยากไปไหมคะ ใครอยากไปยกมือขึ้น เดี๋ยวครูพัดพาไปนะคะ
อืม ค่ะเดี๋ยววันนี้ครูต้ากับครูพัฒนะคะจะพาเด็กๆนะคะไปดูและไปชมการจำลองนะคะ
ค่ะ อ่า เป็นลอยกระทง
ประเพณียี่เป็งนะคะหรือลอยกระทงของเราใช่ไหมคะครูพัฒคะ
ค่ะ ค่ะว่าเป็นอ่าว่าเขาทำยังไงมีอะไรบ้างเขาทำยังไงบ้างนะคะ
ใช่ ค่ะ
สนุกสนานแค่ไหน พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมหรือยัง อ่า
งั้น
พร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะคะ
ไปกันเลยค่ะ
อืม
ร้อยเรื่องเมืองไทย
เมื่อถึงเดือนยี่เหนือ หรือเดือนสิบสองภาคกลาง ชาวล้านนาจะประกอบพิธีกรรมบูชาพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในวันขึ้นสิบห้าค่ำหรือคืนเดือนเพ็ญ หรือเดือนเป็ง จึงเรียกประเพณีบูชาในเดือนยี่ว่า บุญยี่เป็ง ยี่เป็งคือประเพณีสำคัญของชาวล้านนา จัดขึ้นระหว่างวันขึ้นสิบสามค่ำถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนยี่เหนือ ประกอบด้วยประเพณีชักโคมและลอยโคม หรือลอยขโมดหรือลอยกระทง เดิมเชื่อว่าเป็นการบูชาพระนารายณ์ซึ่งบรรทมในเกษียรสมุทร บ้างเชื่อว่าบูชาพระอุปคุต พระอรหันต์ผู้มีฤทธิ์ซึ่งบำเพ็ญเพียรใต้สะดือทะเลลึก ในวันขึ้นสิบสามค่ำหรือวันดา ชาวบ้านจะช่วยกันเตรียมสิ่งของสำหรับทำบุญ จัดทำประตูป่าไว้ตามบ้านหรือคุ้มวัด เมื่อถึงวันขึ้นสิบสี่ค่ำ จะร่วมกันทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ นิยมทำกระทงขนาดใหญ่ใส่ของกินของใช้ไปไว้ที่วัดเพื่อเป็นทาน ในบางพื้นที่ ชาวบ้านจะทำสเปา หรือกระทงรูปทรงคล้ายเรือ บรรจุเครื่องสักการะ มีธูปเทียนพร้อมทั้งเครื่องอุปโภค ปล่อยลงในแม่น้ำ เพื่อสักการะพระแม่คงคา เรียกว่าล่องสเปา คืนวันขึ้นสิบห้าค่ำ ชาวบ้านจะร่วมกันจุดถ้วยประทีปไว้ตามสถูปเจดีย์และพุทธสถาน เรียกว่าจุดผางปฏิษ เพื่อบูชาพระรัตนตรัย นอกจากนี้ยังจุดโคมลอยปล่อยขึ้นสู่ท้องฟ้า เชื่อว่าเพื่อบูชาพระเกศแก้วจุฬามณี บนสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ และปัดเป่าโชคร้ายทั้งหลาย ให้ลอยไปกับโคม ประเพณียี่เป็งสะท้อนความกตัญญูของชาวล้านนาที่มีต่อพระพุทธศาสนา บรรพบุรุษ เทพยดาอารักษ์ ความเคารพในธรรมชาติและความอุดมสมบูรณ์ แบบฉบับดีงามของสังคมไทย ที่สืบมาจนถึงทุกวันนี้
ร้อยเรื่องเมืองไทย ค่ะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ หลังจากดูคลิป การ ประเพณียี่เป็งของเราแล้วนะคะ สนุกไหมคะเห็นไหม
สนุกไหมคะ
ค่ะ มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะมีอะไรบ้างคะ
นั่นน่ะสิ
เขาปล่อยอะไรนะคะ
ปล่อยอะไรคะลูก
ปล่อยโคม
โคมลอยถูกแล้วค่ะ แล้วก็อะไรลูก
แล้วก็จุดอะไรอีกนะ
จุดประทัดใช่ไหมคะครูพัดค่ะ
ค่ะแต่แต่ตอนนี้เล่นได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
ไม่ได้นะคะอันตรายนะคะ
ค่ะใช่เด็กๆยิ่งเด็กนะคะ
อืม
เล็กๆไม่ควรจับเองนะคะ
ค่ะ
ที่เด็กๆเล่นได้ก็จะมีไฟเย็นใช่ไหมคะครูพัดขาเนาะจะไม่อันตรายเท่าไหร่นะคะเด็กๆแต่ก็ระวังเข้าตานะคะ
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้
จุดพลุด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะจุดพลุมีดอกไม้ไฟด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
สวยจังเลยนะคะ
ค่ะ
เอ๊ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
ครูพัดพาครูต้ามาลอยกระทงค่ะเด็ก
ค่ะเด็กๆอยากลอยด้วยกันไหมคะ
ๆอ่าพร้อมหรือยัง
อ่าพร้อมยังคะ
เดี๋ยวเราไปลอย
เดี๋ยวเราไปลอยด้วยกันนะคะ
ครูพัดคะก่อนที่เราจะลอยกระทงเราจะต้องทำไมก่อนนะคะ
เราจะต้องอธิษฐานก่อนค่ะคุณตาขา
อ๋อเพื่อเป็นการขอโทษพระแม่คงคาใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ที่เราอาจจะเผลอทิ้งขยะลงไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเราไปลอยกันเลยค่ะ
ค่ะ ลอยลอยกระทง
ฉันก็เตรียมไฟวะ
อธิษฐานด้วยนะคะเด็กๆค่ะ ค่ะที่คุณพระอธิษฐานเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเขาก็จะลอยกระทงนะคะ นี่นะคะลอยนะคะเขาก็จะลอยลงไป เออ ลอยไปแล้วโอ้โหลอยไปแล้วสวยงามจัง สวยงามจังเลย เห็นไหมกระทงของครูพัฒน์นะคะย่อยสลายได้ เป็นอาหารของปลาเล็กปลาใหญ่ได้นะคะสัตว์น้ำนะคะเมื่อ เมื่อย่อยสลายแล้วก็จะเป็นอาหารของสัตว์น้ำนะคะได้ปลาเล็กปลาใหญ่กุ้งหอยปูปลากินได้หมดเลย
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆถ้ายังไงค่ะให้เด็กๆนะคะไปลอยกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะแล้วก็อย่าลืมเก็บภาพนะคะถ่ายรูปภาพสวยๆมาให้คุณครูประจำชั้นได้ดูได้ชมกันด้วยนะคะเด็กๆค่ะ
อ่าเด็กๆค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปเล่นเกมการศึกษากันต่อเลยนะคะเด็กๆไปเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะ นะหลังจากที่เราเรียนเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นเกมการศึกษากับคุณครูต้านะคะ เอ๊ะเด็กๆคะเด็กๆสังเกตไหมคะว่า รูปภาพนี้เป็นรูปอะไรนะไหนตอบครูต้าดังๆสิคะ ใช่แล้วค่ะ รูปกระทงนั่นเองค่ะเด็กๆ แต่เอ๊ะแล้วฝั่งนี้ล่ะคะ ฝั่งนี้คืออะไรนะ ใช่แล้วค่ะ คือตัวเลขนะคะเด็กๆ ไหนเด็กๆ มาช่วยคุณครูอ่านก่อนนะคะ ว่ามีตัวเลขอะไรบ้างนะคะ เอ๊ะนี่เลขอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เลขสี่ เลขอะไรคะ เลขห้า เลขหก และเลข แปดนั่นเองค่ะเด็กๆ เอ๊ะเดี๋ยวคุณครูต้าจะให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันนะคะ จับคู่ภาพนะคะ ภาพกับตัวเลขนะคะเด็กๆ อ่ะเรามานับกันก่อนนะ ภาพที่หนึ่งนะคะเด็กๆค่ะ อ่านับซิว่าภาพนี้มีกระทงกี่รูปนะคะ นับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ ภาพนี้มีแปด รูปนะคะ งั้นเอ๊ะเลขแปดอันไหนนะคะ อันนี้หรือเปล่านะ เอ๊ะไม่ใช่ เลขนี้หรือมั้ง อ๋อ ครูต้าได้ยินเด็กบางคนบอกว่าตัวสุดท้ายคือเลขแปด ถูกต้องแล้วค่ะ เอามาคู่กันเลย เห็นไหมคะ เอ๊ะ ต่อไปภาพที่สองค่ะ ภาพที่สองมีกระทงอยู่กี่รูปคะเด็กๆ นับสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ๋อ กระทงมีอยู่สี่รูปตัวไหนคะ ตัวเลขตัวนี้หรือเปล่านะ โอ้ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ตัวนี้ครูต้าได้ยินเด็ก ใครไม่รู้ เสียงใครไม่รู้บอกว่าตัวที่หนึ่ง ถูกต้องแล้ว อ้าว ต่อไปเรามาดูรูปที่สามนะคะ ว่ามีกระทงอยู่กี่รูปนะคะเด็กๆ ช่วยกันนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอ๊ะ เลขห้าคือตัวไหนคะเด็กๆ ตัวข้างล่างนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ ไม่ใช่ ตัวนี้ใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ สุดท้าย เอ๊ะ รูปนี้มีกี่รูปนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถูกต้องแล้วค่ะ เลขหกนะคะ เลขหกหัวอยู่ข้างล่าง
ตัวสุดท้ายเล
ค่ะ
ย
ครูพัดค่ะ เด็กเก่งมากเลยค่ะเด็กๆค่ะ
เก่งมากค่ะ
ตบมือหน่อยค่ะ
ตบมือ ค่ะ อุปกรณ์การเล่นนะคะ เราก็จะมีกระมังใส่น้ำนะ
ค่ะ
จะอ่าอันนี้เป็นน้ำที่คุณครูผสมสีไว้นะคะ เพื่อให้เห็นชัดเจนค่ะ แล้วก็มีขวด หรือว่าเราจะใช้แก้วหรือว่าใช้ช้อนก็ได้นะคะ ในการแข่งขัน ลูกอาจจะเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ แล้วคุณครูก็จะเอาไปวางไว้ แล้วคุณครูก็จะมาอยู่ที่เส้นสตาร์ทแล้วไปหาเส้นชัยนะคะ ถ้าใครเต็มก่อนแล้วก็กลับมาที่เส้นสตาร์ทนะคะ ว่าหรือไม่ก็เต็มแล้วค่ะนะคะ
ก็จะเป็นผู้ชนะใช่ไหมคะครูพัฒน์ค่ะ
ใช่ค่ะคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะนั่นเองนะคะ
โอเคค่ะ ไปค่ะ เราไปแข่งกันนะคะ
ไป ไปแข่งกันเลย
เข้าที่
เอาที่หนึ่งสองสามไปเลยโอ้โหใช้นี่นะคะ
อ๋อ ยกมาเลยใช่ไหมคะ
พัฒนาพัฒนา
ครูพัฒน์ครูพัฒน์ต้องชนะแน่เลย
ผู้พัฒนา ใครชนะผู้พัฒนาเลยว้าวเร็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 ว จะใช้ช้อนก็ได้นะคะ
แต่ว่าคุณครูใช้นี่มันจะเร็วกว่า
ใช้อันไหนไว้ เย้
เย้ เฮ้ยกลับมาที่
เต็มแล้ว ชนะแล้ว
ค่ะเกมนี้
ขวดหายขวดหาย
เกมนี้ให้ครูพัฒนานะคะเด็กๆอ่ะ
ค่ะครูภาชนะนะคะ
เด็กๆค่ะ เด็กๆก็อย่าลืมไปชวนคุณพ่อคุณแม่เล่นที่บ้านได้นะคะสำหรับเกมนี้นะคะ ซึ่งกิจกรรมกลางแจ้งนี้นะคะ ก็จะช่วยให้เด็กๆเนี่ยนะคะ ได้เคลื่อนไหว นะคะ แล้วก็ได้พัฒนาด้านร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้น
จากเกมจากเกมกัน
ค่ะจากการที่เราเล่นเกมนะคะ เกมก็มีเยอะแยะเลย เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูกันนะคะ ว่าเราจะได้เล่นเกมอะไรอีกนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ วันนี้ครูต้ากับครูพัฒนะคะ ได้พาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับประเพณียี่เป็งมาแล้ว และได้ทำกิจกรรมเยอะแยะเลย ได้ไปเที่ยวตั้งหลายที่ค่ะ
สนุกไหมคะ
ค่ะครูพัฒค่ะ ถ้าเด็กๆจะไปเที่ยวลอยจริงๆ นี่ต้องยังไงบ้างคะ
อ๋อต้องป้องกันนะคะ ป้องกันตัวเองโดยการใส่อะไรคะ ใส่แม
ใส่แมสด้วยนะคะ
สนะคะใส่แมสหรือว่า ใส่เฟซชิลด์ก็ได้นะคะ
ค่ะ
เพื่อป้องกันการแพร่อะไรนะ
โควิด สิบเก้านะคะเด็กๆเพราะเดี๋ยวเราก็จะได้เปิดเรียนมาเจอกันนะคะเด็กๆงั้นคลิปนี้เราก็จะจากเด็กๆเพียงแค่นี้นะคะครูพัฒค่ะ
โอเคใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดี
สวัสดีค่ะ